เปิดโพสต์สี่สาว Blackpink หลังหุ้น YG ขึ้นเขียว มีลุ้นต่อสัญญา ก้าวเข้าสู่วันที่ แปด เดือน แปด หรือ แปด สิงหาคมอย่างเป็นทางการ เหล่า Blink ทั่วโลกต่างพร้อมใจกันติดแฮชแท็ก seven year with Blackpink รวมถึงแฮชแท็กและคีย์เวิร์ดสำหรับสี่สาว member ของวงนี้ ทั้งเจนนี่ จีซู โรเซ่ ลิซ่า เพื่อฉลองการเดบิวต์ครบ เจ็ด ปีของพวกเธอ นับตั้งแต่วันที่ แปด เดือน แปด ของปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมา และที่สำคัญในปี สองพันยี่สิบสาม วันครบรอบ เจ็ด ปีในครั้งนี้ คือวันที่ สี่ สาวจะหมดสัญญากับทางค่าย YG Entertainment ขณะวันที่ เจ็ด สิงหาคม หุ้นของ YG Entertainment อยู่ที่ แปดหมื่นห้าร้อย วอน สูงขึ้นราว สามจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ หรือราว สองพันเก้าร้อย วอน เลยมีการคาดการณ์ว่า หรืออาจจะมีข่าวดีที่เกิดขึ้นกับ YG เพราะก่อนหน้านี้หุ้นของ YG ได้ลดลงพอสมควร และขึ้นสีแดงมามากกว่าหลายวัน กระทั่งกลับมาขึ้นเป็นสีเขียวในช่วงนี้ ก่อนหน้านี้สำนักข่าวเกาหลีได้มีการวิเคราะห์แล้วว่า ทางค่าย YG มีท่าทีจะประกาศเรื่องสัญญา หลังจากวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมถึงกันยายน รวมถึงนักวิจัยจากสถาบัน Mirae Asset Securities ได้มีการเปิดเผยข้อมูลต่อสัญญาของสมาชิกบอยแบนด์ชื่อดังอย่าง Big Bang ราวๆคนละ ยี่สิบเจ็ด ล้านบาท จึงมีการคาดการณ์ว่าหากจะต่อสัญญากับสมาชิก Blackpink อาจสูงถึงราวๆคนละ สี่สิบ ล้านบาทเลยทีเดียว เพราะปกติแล้วในการต่อสัญญา ศิลปินมักจะได้รายได้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในสัญญาที่สอง หากย้อนไปในวันที่ แปด สิงหาคมในปี สองพันสิบหก Blackpink ได้เดบิวต์เป็นครั้งแรก พร้อมปล่อยอัลบั้มแรก Square One กับซิงเกิลเพลง Whistle ต่อมาได้ขึ้นอันดับหนึ่งบน Gaon Digital Chart และอีกหนึ่งซิงเกิลที่สร้างปรากฏการณ์ไม่แพ้กันอย่าง Boombayah กลายเป็นเพลงแรกที่ติดอันดับหนึ่งบน Billboard World Digital Song Chart กระทั่งในปัจจุบันนี้ได้มีเพลงฮิตติดชาร์ตมากมายและแน่นอนว่าพวกเธอแต่ละคนนั้นต่างมีโพสต์ถึงโอกาสสำคัญในครั้งนี้ รวมถึงได้เผยภาพที่สะท้อนถึงความทรงจำตลอด เจ็ด ปีของพวกเธอ ที่ทำเอาแฟนๆเห็นแล้วทั้งมีรอยยิ้ม เสียงหัวเราะและน้ำตาในคราวเดียวกัน ซึ่งจีซู Blackpink ได้กล่าวว่า Blackpink จะแข็งแกร่งขึ้น เอาชนะมันและเติบโตกันอย่างมีความสุข ซึ่งเจนนี่ Blackpink ก็ได้กล่าวสั้นๆเช่นกันว่า เจ็ด ปีกับ Blackpink Official I love us I love Blackpink I love Blink ส่วนลิซ่าก็ได้กล่าวว่า ครบรอบ เจ็ด ปีสำหรับฉันและสามสาวที่น่าทึ่งของฉัน Blackpink Official ฉันหวังว่าปีนี้จะเป็นตัวเลขที่โชคดีสำหรับพวกเรา รักนะสาวๆ และ Blink ทุกคนมากๆ ส่วนโรเซ่ Blackpink ก็ได้กล่าวเป็นภาษาเกาหลีและภาษาอังกฤษ จับใจความได้ว่าสุขสันต์วันครบรอบ เจ็ด ปี ขอบคุณ Blackpink ที่มาเติมเต็มชีวิต ฉันได้มีโอกาสได้รับประสบการณ์หลายๆอย่าง เกินกว่าที่เคยฝันไว้มากๆ การที่ได้โตขึ้น การที่ได้เป็นศิลปิน ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมากๆเป็นพันครั้ง Blackpink Blink Teddy YG Entertainment และทุกๆคนที่คอยสนับสนุนพวกเรากว่า เจ็ด ปีที่ผ่านมา หัวใจของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยกำลังใจมากๆ ฉันไม่สามารถแสดงความรู้สึกอันเอ่อล้นทั้งหมดนี้ เป็นคำพูดได้กับทุกคนที่มีส่วนในการเดินทางครั้งนี้กว่า เจ็ด ปีเลยนะ ครบรอบ เจ็ด ปีอย่างเป็นทางการแล้ว ฉันรู้สึกภูมิใจในตัวพวกเราทุกคนมากๆ ที่สร้างประวัติศาสตร์ครั้งนี้ ทั้งความสนุก ความภาคภูมิใจในสิ่งต่างๆ ที่พวกเราทำ ขอบคุณบิง แฟนๆของพวกเราที่คอยเชื่อใจกันและกันเสมอมา ตราบเท่านิรันดร์ รักทุกคนมาก จากหัวใจ ซึ่งเวลานี้แฟนๆ ก็ยังคงรอความชัดเจนจากต้นสังกัดเรื่องการต่อสัญญาของสี่สาว Blackpink ถึงแม้ตารางทัวร์ของพวกเธอจะลากยาวไปถึงปลายสิงหาคม แต่เมื่อประเด็นสัญญายังไม่มีข้อสรุป แฟนๆ ก็ไม่อาจนิ่งนอนใจได้